สนับสนุนโดย หิวหรือช็อป เข้าแอปมา7 Delivery
ติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะคะหลายจังหวัดยังคงได้รับผลกระทบค่ะอย่างในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะถนนสายเอเชียที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีน้ำท่วมสูงตอนนี้น้ำลดระดับลงแล้วนะคะรถทุกชนิดสามารถสัญจรผ่านไปมาได้แต่ว่ายังคงมีรถติดสะสมในบางพื้นที่อยู่ด้วยนะคะส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่นะคะแล้วก็กระทบกับประชาชนค่ะชาวบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะเสียหายมากกว่า5 ล้านบาทเลยค่ะ นี่เป็นภาพขณะที่น้ำป่ากำลังไหลหลากทะลักเข้าในบ่อเลี้ยงกุ้งพื้นที่ตำบล เสาเผาอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ค่ะเพราะว่ามวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมถึง6บ่อรวมถึงบ่อที่เตรียมจะจับขายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะแม้ว่าเจ้าของจะพยายามนำตาข่ายมาติดตั้งบ่อ เพื่อป้องกันแต่ว่าก็ไม่ทันการแล้วค่ะน้ำหลากเข้าท่วมประมาณ2ชั่วโมงจากนั้นถึงจะเริ่มลดระดับลง เจ้าของฟาร์มกุ้งบอกว่าน้ำหลากเร็วมากเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะปริมาณน้ำจืดเข้ามาปนกับน้ำเค็มที่ใช้ในการเลี้ยงกุ้งทำให้มีความเสียหายกับกุ้งที่ยังเหลืออยู่ในบ่อ ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะสามารถกู้คืนสถานการณ์ให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ได้หรือไม่รวมมูลค่าความเสียหายแล้วราว5ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะบริเวณจุดสำคัญก่อนที่กระแสน้ำจะหลากเข้าสู่ตัวเมืองอย่างเช่นสะพานท่าดีตำบลมะม่วงสองต้น บริเวณแยกศาลาหมอปานตำบลโพเสด็จ ปริมาณน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง น้ำท่วมขังพื้นที่ลุ่มต่ำและบริเวณริมฝั่งคลอง ตามซอยต่างๆบางจุดเนี่ยระดับน้ำสูงจนรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ต้องใช้เรือในการเดินทางกันค่ะทางเทศบาลเร่งระบายน้ำออกจากคลองสายต่างๆอย่างเร่งด่วนแล้วเพื่อรับมือหากมีฝนตกลงมาในพื้นที่ขณะที่การระบายน้ำเป็นไปได้ด้วยดีนะคะหลังจากนี้ก็เชื่อว่าจะเริ่มคลี่คลายลงจากภาวะน้ำทะเลหนุนสูงที่จะเริ่มลดลงด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการรถไฟขบวน 172 รถเร็วสุไหงโกลกถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ต้องลงที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีเมื่อเวลา 3 ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะคะหลังน้ำท่วมในพื้นที่สุราษฎร์ธานีและชุมพรทำให้น้ำท่วมรางรถไฟ ระหว่างสถานีสวีกับสถานีวิสัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรและไม่สามารถเดินรถได้ซึ่งการรถไฟค่ะประกาศหยุดเดินรถไฟทุกขบวนสู่ภาคใต้ตอนล่างทำให้ผู้โดยสารทั้งชาวไทยและต่างชาติทยอยเดินทางมารับเงินคืนหลังจากที่ไม่สามารถเดินทางได้นะคะขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดรถเที่ยวพิเศษเส้นทางสุราษฎร์โกลกบริการผู้โดยสารสายใต้ที่ไม่สามารถไปยังกรุงเทพมหานครต่อได้ส่วนสถานการณ์ฝนตกหนักกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วตอนนี้7อำเภอนะคะ ที่จังหวัดชุมพรจากเหตุการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยขึ้นในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโก สวี หลังสวนรวมถึงอำเภอเมืองชุมพรโดยเฉพาะเส้นทางสายหลักค่ะถนนสายเอเชีย 41 มีน้ำท่วมถนนนะคะรถเล็กและรถใหญ่ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะพบว่าเส้นทางถนนสายเอเชียขึ้นลงภาคใต้ช่วงจังหวัดชุมพรระดับน้ำลดลงทุกจุดแล้วนะคะก็ยังคงมีน้ำท่วมพื้นผิวการจราจรรถทุกชนิดสามารถสัญจรผ่านได้แต่ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ค่ะ ด้านรถไฟก็ยังคงงดเดินรถตั้งแต่ช่วงจังหวัดชุมพรลงไปสู่ภาคใต้ตอนล่างหากว่าระดับน้ำลดลงก็คาดว่าจะกลับมาเดินรถได้ตามปกติค่ะ
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยดินโคลนถล่มหรือสปช.รับทราบรายงานสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดชุมพรที่มีปริมาณฝนสูงสุดในอำเภอเมืองถึง 265 มิลลิเมตรประกาศเขตพื้นที่เข้าช่วยเหลือประสบภัยใน2อำเภอค่ะได้แก่อำเภอสวีและอำเภอหลังสวน ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยทหารอำเภอเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสาเข้าพื้นที่สำรวจความเสียหายให้การช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นแล้วโดยเฉพาะเส้นทางการจราจรบนถนนสายเอเชีย 41 ที่มีน้ำท่วมทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ มีการขอบคุณประชาชนชาวชุมพรนะคะที่แจ้งสถานการณ์น้ำท่วมในเส้นทางและพื้นที่ต่างๆผ่านทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพรทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดำเนินการเส้นทางและช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ด้านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยคณะผู้บังคับการ ขออภัยค่ะพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงจากทางกองทัพบกนะคะลงพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีติดตามสถานการณ์พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้อย่างใกล้ชิดค่ะมีพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ร่วมด้วย ทางนี้ได้มีการสั่งการให้แบ่งกำลังกรมการทหารช่างที่อยู่ระหว่างการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ให้ขึ้นมาช่วยสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือในจังหวัดชุมพรและนครศรีธรรมราช หลายพื้นที่น้ำท่วมสูงนะคะ บ้านเรือนประชาชนเส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด โดยได้ช่วยประชาชนทำการขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นขึ้นสู่ที่สูง อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยง มีการสำรวจผู้ติดค้างในพื้นที่ต่างๆ ร่วมมือกับจิตอาสาพระราชทาน ปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสั่งให้จัดยานพาหนะเรือท้องแบนนำยุทโธปกรณ์ของหน่วย เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ อย่างเต็มกำลัง ย้ำว่าต้องให้ความช่วยเหลือต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชนจะหมดไปค่ะ
ซึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะคะข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ยังคงประกาศเตือนค่ะ12 จังหวัดของภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ยังคงต้องจับตากันอยู่ค่ะส่วนพื้นที่ประเทศไทยตอนบนตอนนี้ถือว่าอากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะชัดเจนในหลายพื้นที่แล้วก็จะหนาวเย็นแบบนี้ค่ะต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนธันวาคมเลยค่ะ ไปเริ่มต้นดูสภาพอากาศที่จังหวัดลำปางกันก่อนนะคะตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ต่อเนื่องจนถึงช่วงคืนที่ผ่านมาค่ะมีฝนตกลงมานะคะนี่เรียกว่าเป็นฝนหลงฤดูที่เกิดขึ้นกลางฤดูหนาวและจากฝนที่ตกลงมาค่ะทำให้อากาศหนาวเย็นลงแบบฉับพลันเลยนะคะคาดการณ์ว่าเช้าวันนี้ค่ะอุณหภูมินะคะบริเวณหุบเขาและยอดดอยนะคะก็หนาวเย็นลงค่ะวันนี้ภาพรวมสำหรับที่ลำปางนะคะอยู่ที่ประมาณ 17-18 องศาเซลเซียสหุบเขาและยอดดอยหนาวเย็นลงต่ำกว่า 13 องศาเซลเซียสค่ะสำหรับเดือนธันวาคมของทุกปีก็จะเป็นช่วงที่คาดว่าจะหนาวเย็นที่สุดของปีนะคะแต่ว่าปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนอุณหภูมิยังลดลงไม่มากแล้วก็มีฝนตกในช่วงฤดูหนาวด้วยค่ะ ในขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเป็นฉบับที่ 12 เตือนเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยซึ่งจะมีผลกระทบในวันนี้ 15 ธันวาคมและวันพรุ่งนี้ 16 ธันวาคมนะคะมีปัจจัยจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลงและคาดว่าช่วงวันที่ 17 ถึง 29 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ก็จะยังคงแผ่เสริมปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะและตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมเป็นต้นไปอากาศจะเย็นลงต่อเนื่องโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวน่าจะเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในปีนี้ด้วยค่ะ
ส่วนวันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสค่ะมีลมแรงด้วยดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลงรวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรง ส่วนพื้นที่ภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนล่างภาคใต้ตอนล่างประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกว่านี้ 15 ธันวาคมอยู่ในพื้นที่ 12 จังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงากระบี่และตรัง ดังนั้นต้องเฝ้าระวังฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ 16 ธันวาคมค่ะ
มาตรวจสอบสภาพอากาศเป็นรายภาคกันนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 8-11 องศาเซลเซียส จะมีฝน20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 9-12 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ วันนี้มีฝน60%-80%ของพื้นที่ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ